สวัสดีครับ วันนี้เราไปไหนเอ่ย
ไปหาเล่น
ฮาร์เบอร์แลนด์อีกแล้ว สาขาอะไรครับ
เธอหาเล่นท่ากาแฟ
ไม่ใช่เซ็นทรัล เวสเกต Are you ready?
Yes.
Ready?
Go.
Go! ไป ลุย
อุ้ย
เข้าทางไหนครับ โอเค อัณยานะครับ มาถึงฮาร์เบอร์แลนด์จะต้องนี่เล่นอันนี้ครับ งู ทรงตัวมาชอบมาก ว้าเก่งมากถึงแล้ว ไป ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูข้างบนมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ โอ้โห เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกรอพ่อด้วยดิ โอ้โห ไปแล้วอัณยา รอพ่อด้วย โอ้โห ดูขึ้นไปเอาไวมาก ว้าว โอเคไหม สนุกไหม ต่อไปอะไร ปั่นจักรยานนะ ไป อันนี้คันใหญ่ไปครับ หนูยังปั่นไม่ได้ลูก นู่นไปคันเล็กนู่น คันเล็กอยู่ข้างในครับ เอาคันไหนครับ เอาคันไหน เอาคันนี้ โอเค ดูดิ ปั่นเก่งขึ้นป่ะเนี่ย โอ้โห เอาเลี้ยวด้วยลูก เก่งมาก เริ่มเก่งแล้วนะครับ อัณยา อ้าว ถอยหลังทำไมอะลูก
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นการทรงตัวครับ
เธอทรงตัวจังเลยอ่ะ
ขึ้นเลย ฮึบ ยืนก่อนยืนก่อนกางแขนด้วยกางแขนโอเค นิดเดียวนิดเดียวจะถึงแล้ว โอเค อัณยาจะถึงแล้วลูก โอเคผ่านแล้วเย้เก่งมาก อันนี้เป็น big ball pool ใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> ใหญ่ไหมใหญ่กว่าตัวอัณยาอีกอะดูดิ นี่ balloon drop slide รอพ่อด้วย อันนี้เป็นการทรงตัวที่เดินเหยียบไขว้ไปไขว้มานะครับ โอ้มีไฟด้วยนะ อันนี้เขาเรียกว่า LED Ball Pool เป็นบ้านบอลที่มีไฟ อัญยาปีนขึ้นเก่งกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอ้เก่งมากครับ โอ้เสียวไหมลูกอันนี้สูงมากเลยนะ อัญยาดูข้างล่างสิ ใช่โยกด้วย สูงมากเลยอะ อันนี้อะไรเอ่ย นี่ หนูอยากยิงใช่ไหม พร้อมยัง เล็งยิง โอ้โห ฮึบ เตรียมยิงไปแล้ว อุ้ยอัณยาพอเจอสนามบาสด้วย นี่ไงโอ้โห โอ้โห แต่กลายเป็นเตะบอลเหรอเอามา อัญยา โอ้เป็นสนามบอลแล้วก็สนามบาสลอยฟ้าเลยนะครับ โอ้โห อัณยาเตะสนุกใหญ่เลย โดนัทสไลด์ ลากขึ้นไปเลยลูก โอ้โห กลัวไหม ไม่น่ากลัวเลย เก่งมาก เร็วหาลูกบอลมาอีกแล้ว เอาอีกลูก เอาอีก เอาอีกเยอะๆเลย มาเดี๋ยวพ่อช่วย มา เดี๋ยวเราไปนอนให้ลูกบอลมันลงมากัน เอายังพร้อมยัง เอาพร้อมยัง มาแล้ว โอ้มีที่เล่นข้างบนอีกนะ
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเป็นพวกเครื่องเล่นต่างๆไง โอ้ทำอาหารเหรอครับ โอ้อันนี้ดูนี่ มีเชฟด้วยเห็นเปล่า มีเชฟด้วย นี่มีเค้กด้วยเห็นเปล่า เออ นี่เห็นเปล่าพี่เข้ามาให้ด้วยเห็นไหมนี่มีเค้กมีขนมด้วยเต็มเลย
อะไรอ่ะ
อัณยาทำอะไรคะ ทำเค้กเหรอลูก มีร้านหลายร้านเลยนะครับ ตรงนี้เป็นร้านเค้กกับร้านพิซซ่า นี่มีร้านไอติมทางโน้นด้วย เด็กๆชอบมากเลยอยู่กันเยอะเลย หยิบออกมาเลย ว้าว โอ้โห ขอพ่อดูหน่อยสวยจังเลย นี่ อันนี้เชฟทำเสร็จแล้วใช่ไหม พิซซ่า โอ้โห น่ากินมากเลย เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ 10 บาทนะครับ โอ้ ถูกจังเลย มีอะไรเสิร์ฟอีกครับ อันนี้เป็นอะไรครับ อ๋อ เป็นเค้ก <laughs> อันนี้เอาไปอบเหรอครับ โอ้ เชฟกำลังจะไปอบนะครับ เดี๋ยวพ่อเป็นผู้ช่วยเชฟให้ โอเค โอเค เชฟ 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 เสียงเตาอบดังแล้วว่ะ ไหนสุกยัง โอ้ เห็นไหม โอ้ อ๋อ ให้พ่อกินก่อนเหรอครับ นู่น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 โอเค อร่อยมาก อ๋อ ให้พ่อกินแล้วจะไปอบอีกเหรอ อ๋อ <laughs> อ๋อเป็นคุณหมอเหรอครับ อัณยาเป็นคุณหมอเหรอครับ อันนี้คืออัณยาจะตรวจพ่อใช่ไหมครับ ตกลงตรวจพ่อหรือตรวจหมา อ๋อตรวจพ่อ แล้วตรวจพ่อได้ยังไงอะลูกนี่เป็น Animal Care Center เหรอ โอ้ ร้านไอศครีม ขอซื้อไอศครีมหน่อยครับ
เอาอะไร
เอาไอติมครับผมมีหลายอย่างจังเลยอะ ไหนแม่ค้าไหนลองเชิญให้ลูกค้ามาซื้อของหน่อยเร็ว
ทำเอาอะไรดีนะคะมีหลายอย่างเลยนะคะ
อ๋อมีหลายอย่างเลยเหรอคะมีอะไรบ้างคะ
มีอันนี้แล้วก็มีดอกไม้
เอาเป็นโคนดีกว่าครับ อันนั้นเป็นถ้วยเหรอครับเป็นถ้วยก็ได้ครับหิวมากเลย ใช่ เอาสีเขียว โอเคมีท็อปปิ้งไหมนี่ใช่ท็อปปิ้งป่ะ โอ้นี่ไงเอาสตรอเบอรี่ อันนี้เท่าไหร่นะครับ
50 บาท
50 บาทเหรอครับโอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อนเร็ว โอเค อย่างนี้แท่งเท่าไหร่ครับ
5 บาทค่ะ
อ๋อแท่งละ15 บาทโอเค
อะไรนะคะ
อ๋อ จ่ายตังค์จ่ายตังค์ก่อนเร็ว อึ๊บโอเค โอ้ พอมีร้านอย่างนี้นี่เล่นทั้งวันแน่นอนเลยครับ
ไปกดกระดิ่งกดขับมาไพ่เป็นอะไรใจให้อัณยาด้วยนะบ๊ายบาย